เฮ็ดหน้าบ่มีผู้ชาย
สบายดี พี่น้องเอ้ยลูกหลาน มาหลินทงหน้าไม่เท่านั่งหมอกเพิ่น เทียงหน้าเพิ่น นางหอม
สองปีได้ได้นี่
ฮะ
สองปีนี่ได้ได้ตูบน้อยนี่
สองปีแหละ
เออสองปีนี่แหละ
เออ ไปไปท่านได้ไปขุดบ่จิอะนะกระปูนะท่านพากันไปบ่
โอ้ย นอนว่ากูดำนา
พาก็ถือเสียม ยังมันขุดบ่กระปูนะหอม
รับเลย นี่
ยังมันขุดบ่กระปูฮะ
นี่นอนอันนี้อันนี้อันนี้
ขุดเลย
อืม
เด้เข้าหน้าเพิ่น
ตื่นมื้อเช้ามาแล้วก็ลงดำนะ
อันบ่าวไส้แล้วคือว่ามาเฮ็ดเถียงหน้าดีๆเนาะ
แม่มอนก็
โอ้ยสิไปพุกอยู่เทิง
บดูจักถามมาได้นี่พางมานางมนต์กับประเพชรมาก่อน
แม่สิยับ
เกิดบ่าวไส้มาอยู่นี่
งามอยู่ได้เข้าหน้าเพิ่นก็ได้
โซลาร์เซลล์ซะแล้ว
ขึ้นมานี่เนาะฮอนนี่เฮ้
อันนี้ก็ดินตัวเองอันนี้ก็ดินตัวเอง
เออ อันทางเทิงนะเฮ็ดบ่หมดแม่นบ่นะ แม่นบ่ไผ
ฮะ
ทางเทิงนะเฮ็ดบ่หมดแม่นบ่นะ
เออ
เออ
ก็เฮาสิเฮ็ดบ่หมดมันมันมันนั่น
เฮ็ดฮอดแตนี่
เขาไทยหาเฮาบ่ได้ของมันมีป่าเขาหากระถางนี่
ฮะ
เขาหากระถางออกอันนี้ค่ะ จังว่าปีหน้าจังสิดจังปีหน้าจังสิดำเอา
เออ เข้างามเด้นี่
เฮาดำบ่ทันปีนี้ค่ะเพราะว่ามันคันหน้าเฮาหกเด้
เออ
เออ จังว่าเฮาหากะเฮ็ดได้แต่ปีนี้นี่
เออ เขางามเลยสายเกี่ยวบนได้ เกี่ยวมันแล้วเขาเจ้าเขาจิ้ว
พระเจ้าเฮาเกี่ยวแล้วเด้ได้ตีแล้วแหละจึงได้ช่องสอบ
เบิ่งไปทางนั้นก็
พูนหน้าเฮาค่ะ ไป
ฮอดเขตบนหุ่มมันก็กระทันให้มันบ่
ไปลงไปเบิ่งไป
เฮ้ยกูละเมื่อยกูละลงถามก็จะมาสุดทาง
อืม
ผู้ลงไปส่วนทงงานทงอย่างผู้ เขาบอกวิทย์พูนไปวิทย์เลยนะผู้อันภาคเบื้องนั้นทนายจอกเนาะ
เออตัวตัวละอันตัวเกี่ยวแล้วของอีจอกนี่นาเฮา
เออนี่ก็แม่นเนาะ
นี่นาเฮาแหละนี่
เออ
นี่ แดนแหละนี่
ฝากไว้หันหน้าสาวนางหันหน้าจะจอยหมูนางมนนางอ้นนะเด้อพี่น้องฝากไว้แม่นะ โอ้ยจะไหนก็เกี่ยวแล้วเข่าสู้นี่ก็ได้สิพ่อเกี่ยวเลยเดี๋ยวอีกสองสามมื้อ
ได้เฮาเกี่ยว
อืม
เฮาเกี่ยวเอามือมัน
เออ สองสามมื้อก็เกี่ยวแล้วมันแก่ มันไว้ได้เข่ามันได้หึงได้
ได้นี่เขาเฮา
เอองามเด้พี่น้อง เขาเพิ่นเขา ไม่เขานั่ง เขาหอม อันภาคสนั่นของสนางเพิ่นเนาะ ภาคทางนั้น
ฮานี่ขึ้นไปหันหาเดบอนตอค่ะ
ฮะ
หาเดบอนตอค่ะ
เออตะเขตโตพุ่น
เออเคตอปุ๊
บ่แม่นเนาะอันห่มภาคเทียงตัวนั้นมาของเขาน่ะเนาะ
อืม นี่ค่ะนี่ลงมาขึ้นมานี่ อันของอีกูดตัวหลุมค่ะ
เทียงนางกูดบ่นะ
เอออันนั้นเที่ยงนางกูดอ่ะ
เออ
นี่นะของเราขึ้นไปนี่เศร้าไห้
เออหน้าที่
ได้บ่เศร้าสอบ
หน้าที่แบ่งปันกันหันได้
อืม
ปันกับเขานางกูดหันได้
เออ อะไรตัวนั่นแหละ
อืม
คอยสิขอขึ้นปีน่ะ
นามูลพอเท่า
ใช่
แบ่งปันให้
นี่อันนี้ก็แม่นนี่นะของเฮา
เพิ่นเออ
นี่
ตัวนี้ก็แม่เนาะ
อันนั้นของอีจ๊อกอ่ะ
เออ
ตัวยังไม่ได้เกี่ยวแม่ของเฮาหมด
เออฝากไปหันของอีเจ้าอีนางเนาะ
อืม
เออ
เขาเฮาอันเออ
โอ้ยเดี๋ยวได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกสาวโสบคนบกลัว
นี่ได้
เออ
นี่ฮะมันเสียนาช่องไห้
เขามันนาอยู่
อืม
เออ ได้อยู่ดอก
เอา พี่น้อง
มาปอกหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้เทียงหน้าหน่อย
แกงไม่ไรสดฮ้อน
อืมข่อยอยากมาเที่ยงไปเนี่ยข่อยอยากแกงหน่อไม้ข่อย
อืม
จะว่าให้เพื่อนนั้นไปหานะ
ๆเฮาบ่ได้ไปน้ำเฮาบ่ไปน้ำเฮาข้าน
หาข้าวเดียวหนึ่งแหละสิ มีไรนี่เนาะหน่อไม้เนาะข้าวเดียวหนึ่ง
ก็ไปกินอยู่แหม
เออไปข้าวเดียวหนึ่งมาเลย
ธรรมชาติ
อันนี้ใช้จะบอกจะใช้เนี่ย
ธรรมชาติดีดีเตา
กูข้านไปกูไปขุดกระปูกับลูกมากูเมื่อย
ธรรมชาติดีดี ครับ
กระปูก็เลิกเลิกเลย
เออ เอาบันไดกาค้ากูสิกระแดกระแดกูจกปูกับปู
อืม ได้หลายเนาะ
อันนี้มาพีใน
ไหนหามึง
ข้าวเดียวเนาะว่า
มอนนะนะหมอนะ
เออ
<laughs> มอง
เออ
ป้าดมองคือตาหักแต่
นั่นแหละแซ่บ
เออธรรมชาติ
เออ
สุดยอดจริงๆเลย
เดี๋ยวแกง
ก็หมอนั่นนี่แหละหมอ
หมอนั่นแหละ
เนี่ยคุณของพวกตื่น
เสียงหายเสียงหน้า
กูสั้นไว้อีห่ามึงมึงเบิ่งขากูมึงกูให้มึงเบิ่งมึงเบิ่งไปโลดมึงจะสิสอ
แบบนี้แหละอ่า
เออ
โอ้มูมันโทรมาบ่
คือทอดหน้ากู
คุยกับอันนะคุยกับแม่นางหอมเด้อนี่
คนคือทอดหน้าคนไปอยากเบิ่งเอาเบิ่งมึงเบิ่งหน้านี่
นั่นเด้ แม่นางหอม
เออ กูไปอยากเบิ่งขามึงกูอยากเห็นหน้ากูคือทอดหน้ามึงเพิ่นว่ะ
โทรมาลิน
ติดบ่แม่
กูขี่นี่คือทอดกูเพ้นโทรหากูจะ
มูมันติดไป
แม่
เถื่อ
แม่
มาเว้าอยู่นี่
เออเออล่างซะก่อน ล่างแล้ว ล่างกระถอกน้ำนะล่างซะ
เออวันอาทิตย์จะหยุดงานบ่ เออ
ปีใหม่มาบ่ปีใหม่นะ
เป็นเน็ต เป็นเน็ตที่มองเดียวกันบ่กับแม่แม่มันแม่
คนละหม่อง
คนละหมอง
มีคนละหมอ
แม่นางสมคนละหม่อง
มาแล้วปีใหม่นัดเจอกันไปเข้าดาว
แม่นางสมอยู่หม่องหนึ่งเพิ่นอยู่หม่องหนึ่ง
อยู่ลาวบ่ กูก็สิมาลาวพี่ละเข้าดาวนะ เออสองสามมื้อก็พอแล้ว
แต่ย่างเล่นอ่อนซ้อนแห้งมาหน้าหน่อยก็ได้
มาเข้าดาว ปีใหม่
จะคืออันจะคือชัวอยู่น้ำกันตะกี้เนาะชัวออกมานาค่ะเนาะเออ
อืม แม่น
นี่คือบรรยากาศเก่าๆสิแม่
จะเข้าข้าง จะเข้าข้างลงมาติดจะก่อน
อ่า
เบิ่งขี้ดินในแขนแม่มึงค่ะป้าชอบ
เบิ่งเต่าเนาะธรรมชาติโคตรสุดยอด
เราไปจกกบอ่ะ ไม่ได้รูปออกเลยขี้ดินในแขนน่ะ
ธรรมชาติ
ตั้งออกมาเห็นไห้ใส่หน้าอะไรเนาะอันนี้เนาะ
อันมาอยู่เซโนหลายปียังเว้าเสียงไปเก่งกอกอยู่นะไผนะกูเรียกว่ามึงเว้า
จักใครเอาเอาเด้อนั่น
กูไปขุดกบให้กูได้กบตัวหนึ่ง
ยังไปไทยเก่งกอกอยู่
กู
กูละพังซื้อเว้าแล้วคือสู้อยู่น้ำกันอยู่เพียงหน้าว่าหันเนาะ
ตัวหนึ่งเฮ้ยกบตัวหนึ่ง
เออจะคืออยู่เทียงหน้าว่างั้นนะจู
ไปเก่งกอกว่า
เอาเอาลงได้ละหายมึงอย่าว่าเตือยลาเรา
กูอยากไปบ้านดอนแดงมึงมาพากูไปบ้านดอนแดงหน่อยเด้อ
เอาลงละหายเฮาเด้ เฮาเอาเตือยเด้ ยังว่าไว้ไว้เนี่ยยันตายบ่เราอ่ะ
กูไปตั้งแต่น้อยๆกูจำบ่ได้กูจำทางบ่ได้
อืม
ทางกรุงเทพบ่หลายเส้นมันก็ยังไปได้
เออเทพจะไปได้อยู่ อันนั้นกรุงเทพเนาะมันเป็นบ้านมันบ่เป็นบ้านนอก <laughs> มันก็ไปตาม จี พี เอส นะ G- จี พี เอส พาไปนะจ๊ะ อยู่ในเมือง จี พี เอส มันพาไปได้มันไปเองไหม บ่ฮู้หยังกับพิมพ์มาโลด
จี พี เอส เชื่อนเลยบ้าน
นางหมอกเราคิดเรื่องกรุงเทพหลายก็น้องม่อนว่าเราไป ไปดูก่อนเนาะ
วัดข้อได้ซื้ออยู่วางใดไปทางใดวัดข้ออีหมอก ถ้าว่าบุไกลไปได้ได้ไปวัดข้อกันนะ
วัดข้อใช้มันถาม
เอาอันนั้นเด้อลูกเอา
วัดข้อนี่ร่มรื่นดีได้บอลไม่น้อยไปเด้บอลเท่าน้อยไปกับชาวหมวยนะ
แม่มึงค่ะ เอาเคียงค่ะแล้วมาทับลากลากแล้วก็ทับปอกปอกปอก
เอาอันน่ะไปเบาเบ้ไปคือบวชนะ
เออมันเอาอันนั้นก่อน บอกว่า
ผักได้วัดอันนั้นนะ
อยู่แกงกอก
จังแซ่
แถวแกงกอกอะไร
บ่เคยไปเนาะ
โอ้ยธรรมชาติสุดยอดเลย
ว่าทับเอามาจังแซ่ละไม่นั่น
บ้านดอนแดงคือบ้านประภาเขาบอก
เออเออบัตรประภาแหละ
เออเออบ้านประพานะบ้านดอนแดงนะ
กูมีแม่หักกูอยู่หั่น
เด้แม่ เราก็หูสุกันผู้พากันไป
ไปเบิ่งตัวตะภาพใหญ่ดีแหละ
จากแกงกอกไปดอนแดงจากโลไกลบ่
แล้ว เองก็บ่ฮู้
ไกลอยู่
เออเอ๊ะเราเราบ่ได้ฮู้จักอีห่ามึงเราบ่ได้ฮู้
เขาบ่ได้ไปวัดเนาะมีแต่ไปซื่อๆบ่ได้ไปแทกว่าจัก
<laughs>
แล้วก็เมื่อค่ะ
จักโลจักโล
เอาแม่เคยไปไปเบิ่งตะภาพใหญ่
เอากะว่าระยะทางอะ
คนนั่นแหละ
กะระยะทาง
ก็บ่ไกลก็บ่ไกลปานใดสามบ้านเฮาไปหาเซโน่นี่แหละ
โอ้ตี
อืม
จากลงลิงไปหันบกไกล
จากจาก
เออ
จากลงลิงไปหาอันประพานบกไกลเป็นได
อืมบ่ได้ไกล
อืม
เออเดี๋ยวสิเมื่อเดี๋ยวสิพาไปดอกเรา
อืม
อืม
หา
เออเออเออ
รอถาม
เอ
ปีใหม่เด้อ
อบ้านพ่อน้องหอมอยู่ใกล้กับบ้านแม่เนาะอันนั้นเนาะ
เออเมืองซน
อีอันนี้มันอยู่เมืองชน
เมืองซนบ้าน
เออ
อันนั้น
พ่อนางหอมเมืองซน
เอาอันเคียงหันทับเปาะเปาะเอา
เอาขี่ไปอีกจักหน่อยก็ฮอดระยองแล้วตอนนั้นมันฮอดชนเหรอ
อืม
ขี่
อืม
ชนทางลาวมีชนทางไทยเป็นชนบุรี
ว่าชนก็ละ ว่าบ่
อันนั้นชนบุรี
บ่อยากให้แม่แล้วแบบว่ารับมุกว่าเออเดี๋ยวเขาก็ไปจันทร์ต่อ <laughs> ชนเด้
ไปสิงห์น้ำบ่
ชนไปแล้วก็ชนไปเรื่อยๆเลยสิ
ไปได้หมด
ไปสิงห์บุรีด้วยไหม
เออ
ชนบุรีเลยเลย
สิงห์บุรี
อันนี้เขาเอิ้นเมืองชนลาว
เป็นตาแสบเนาะเป็นตาอยากเลย
เออเฮ้ยแหนงพอดีแกงเลยอันนี้ค่ะ
เออ
พอดีแกงแหนงพอดีแกงอันนี้
ว่าทำไมเราเข้าไปเอาเข้าเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปมัน
แมนพอดีแกงเลยมึงมามึงมาสดทอน
ยี่ถ้ามันหลายปานนี้บ่เนาะ
ใส่แมงจิรอน้ำนี่
โอ้สุดยอดเลย
แกงหน่อไม้ย่ามนี่น่ะแซ่บ
มักพริกกะมีแต่มักพริกคอยถือมานำ
มีหมดน้ำมะเพชรปลาแดกแป้งนัวมี
ออกไปเกี่ยวข้าวซอยแม่เด้อมึงค่ะเด้อ
เป็นบรรยากาศ
เออ ถ้ากูเกี่ยวเป็น
เกี่ยวแล้วมันก็ถ่ายคลิปพ่อมันจังแล้ว
เออ ถ้ากูเกี่ยวเป็น
เจ้าจากเบื้องลูกสาวเจ้าเจ้าก็ไปเบื้องในช่องเด้อ
มึงไปเบิ่งในช่องเด้อมึงเบิ่งอีหอมมาเด้อ
วิ่งกับมือ
โอ้ยกูเห็นกูมือกูเบิ่งอยู่
มึงเห็นอยู่บ่เห็นอีหอมอยู่บ่
อ่ะเขาเขามาเว่าอ่ะมือว่าเขามาเว่ามือเช้านี่เออว่า เอฟ ซี ว่าว่า บ่แม่นบ่แม่นลูกหลานกาเอามาถ่ายกูว่ากูว่ามีโอกาสมื้อหน้ากูสิว่าว่าแต่แม่มันหีทอมากระบกนี่ไปกินข้าวเฮือนปลาหมอนนั่น
เออ
ได้จังว่าบ่แม่นพี่แม่นน้องกูสิเว้าแนวนี้
เลี้ยงทั้งแม่เฒ่าเลี้ยงทั้งหลานเลี้ยงทั้งลูกเที่ยว
เออ เลี้ยงทั้งแม่เฒ่าเลี้ยงทั้งหลาน หีเฒ่ากี่มากระบกนี่ไปอยู่ให้แม่เฒ่าหมอนนั่น
อือ
จักพี่น้องบ่พี่น้อง
เออ
แต่เขาบ่ฮู้อะไร
เออ
สร้างเขาล่ะ
ใหญ่น้ำข่อยนี่แล้วครอบครัวเขานะพี่น้องเอ้ยบ่ให้ข่อยเบิ่งได้ไรข่อยเบิ่งเขามาตลอด
เออ อยู่แต่สิใด
มันลูกมันหลานก็เอามาเข้ากล้อง
เออ
อืมเบิ่งมาตลอด
บ่แม่นลูกบ่แม่นหลานก็มาเข้ากล้องว่ะ
ร้อยไปบอกไม่เฒ่าอันเขาหอมแน่ว่าบ่ให้มาเข้ากล้องนำ
เออ คันว่าผู้อื่นนะกูบ่ให้ไปอหลี
แม่น
อันนี้เป็นเฒ่ามอนอันนี้หันเพราะว่าอีหมอกอีตุ้ยอีแมมอยู่หันหมด
อืม
นับแต่กู
หนักเลย
ส่งสลิปก็ยังเข้าให้นุ่งแม่มึงนั่น
อืมแม่นเลย
เสื้อซ่อนก็ให้กูนุ่งกูหักบ่มีนม
มีน้อง
ตัวเขา
อืม
เอายายนี่ไปเว่าในคลิป
เออ
แม่นเลย
อะกูเว้าอหลีได้
ปากไปแจ๊ะอีนั่น
เออ
เอาเว่าแล้วตะไว้ที่ถามมาแล้วเนาะ
ของว่าว่าว่าอันเออว่าบ่ได้แม่นลูกแม่นหลานก็เอาไปเข้าคลิปพนักครัวเขาเพียงไร ก็หลานแล้วว่าเขาเลี้ยงแต่น้อยๆผู้แม่มันก็ยังเลี้ยง
เขาบ่ฮู้จักงั้นเราบ่อยากเว้าให้ฟังซื่อๆ
เอ้ย บอกเขาแน่สนาค่ะ
เป็นว่า
ลูกหลานเด้อสิบอกให้เด้อบ่แม่นคนอื่นคนไกล
ลูกหลานคอยนี่มาสิ
อืม
สอนสุเพิ่นพังสอนสุเพิ่นพังแล้วก็เพิ่นการนั่นนั่นแล้วเพิ่นก็ว่านี่แล้วว่าให้พังให้ฮู้จักเด้อ
แม่น เออ อืม
ให้ฮู้จักให้เข้าใจเด้อว่าเหตุผลเป็นหยังจะเอาข้าวหอมมาถ่ายคลิปนำมากินข้าว
เราก็พึ่งพาอาศัยกัน
เออ
นำ เออก็ย้อนว่าลูกว่าหลาน ก็ค่อยก็เบิ่งแม่เข้ามา แต่แต่ไม่เฒ่าเขาพูดแต่เป็นผู้สาว
เออ ได้ไหมเท่า
อืมเว้าไปซะอืม
แต่แต่ ตั้งแต่ผัวเราเสียอีแม่ซื้อโลงใส่บ่เราอีแม่เรา
อืม
เออ
เว้านะ
เออ
แม่นบ่
เออ
พอเฒ่าเขาหอมเสียข่อยก็ซื้อหีบใส่
แล้วซื้อหีบใช้หกแสนถูก
เออ
อืม ฟังเอา
บักแม่เท่ามอนนี่แล้วซื้อหีบใส่
เบิ่งกันทุกอย่าง
เออเอื้อยน้องเด้อซะ
เอาเอื้อน้องเข้ากะเอื้อน้องก็คือมึงเห็นเอื้อน้องไงแหละ
อืมแต่ซอยคนละอย่าง
เออนั่ง
เออซอยคนละ
อืม
จนใจ
อย่างเออ
คอยเผาจนใจขาดเนาะไพ่เนาะ
เออ
เบิ่งอัน บักคอนใจสิขาดอะนะผัวมึงอะนะ
อืม
อืม
เฮ้ยเอ้ยว่าคอยหันจักสิบอยู่นำเจ้าแล้วให้คอยดมแน่ให้คอยดมเจ้าแน่ให้คอยบายในนมแหวเจ้าหัน
แล้วก็ อืม
อ้าวเห็นได้ค่ะ
อันเอาที่แม่ว่าโหดว่า
นี่ยิ้มในทางหลังยิ้มในทางหลัง
เออ อืม
เออยิ้ม เอาตื่นแล้วฮะ
อันนี้ได้มาเกิดน้ำนี่ได้นี่
เออ
บายนมแหวนี่นี่นี่อีสมเนี่ยเกิด
เออ ก็มันตื่นมันขึ้นไหนยาก
แล้วก็ใจขาดแล้วก็มีเงินสามพันกีบเนาะ
น้องอยากกินอันนั้นตะลูกหลาน
อืม
เฮาฮะ
ก็บายนมแม่เมียก็เงียงให้ผัวบายผัวใจเสียขาดแล้วฮะ
เออ เออ แล้วก็
เออ
สามพันกีบนี่เงินน่ะ
เหตุได้ไดจ้ะเออ
มาแล้วแล้วแล้วจกเงินออกอ้าวว่ะ
อ๋อ
หกแสนแหละมึงเอาไปซื้อหีบมาใส่ก่อน
อืม
อืม
ยังว่าให้ตะโหลยไปซื้อมาใส่หัน
อืม
อืม
คอยจนว่าว่าโอ้ยคอนเอ้ยมึงบ่ตายดอกมึงยังอยากบายนมเมียมึงอยู่วะ
อืมเออจะเราจะเราหยอกอะไรอะไร
เนาะไผ่ เออ กับเท่าจ้อยโอ้ยบ่ตายดอกอันนี้วะ
แต่ว่า
เราอยู่จักปีเราเสียน่ะ
อืม
ห้าสิบ
ยังอยากบายนมเมียอยู่ว่าบ่ตายดอกวะ
โอ้เอออยู่ไปยืนแท้เนาะ
บอกอยู่นี่ก็คือคือ พอเฒ่าข้าวหอมเนาะ อัน แฟนแม่เนี่ยเนาะอันบอกว่าอ๋อ
เอ อแฟน
กันหน้าแล้วแหละนี่ฮะ เพิ่นน่ะเป็นไพ่
เออเป็นไพ่
เป็นไพ่บ้านรักสะหกนี่เพิ่นน่ะบ้านบ้านแก้งกอกคุณเพิ่นนั่น
อ๋อ เอ อ
มาเป็นไพ่บ้านนี้
เออ
เออ แก้งกอกหรือสวรรค์เขตเนาะเจ้าน่ะ
แก้ก่อ
อันนี้หน้าปูแบ่งปันให้
แก้งกอก
เออเออเรื่องหน่อยกับไว้หมูข้าวหอมเม็ดกินในอนาคตเนาะ
เออ เออมีหน้านางจ้อยหน้านางจ้อยหน้านางกูดหน้ายังหัน
ค่อยหันบ่มีปัญญาหากมีปัญญาเห็ดนา
โอ้ย
แถวนี้เลย
เออ
เขาหาเป็น
หน้าได้ก็ได้
เพิ่นน่ะได้มูลมูลปู่ว่าซั่นซะ
เออ
มูลป
เออ
เออ
ก็
ู
เขาว่าว่าค่อยหัน
มูลคืออันมูลคือตะแลมาให้ข่อยหั่นแหละแบบนั้นแหละเออ
เออเออ เอาไว้ให้ให้ลูกให้หลานเฮ็ดกินในมื้อหน้า
เออเห็ดกินแต่หน้านางจ้อยน่ะเพิ่นบ่ได้เห็ด
ค่อย
ส่วนข่อยกับนางม่วนก็พอได้มาถ่ายคลิป
พี่น้อง บ่ได้เห็ด
ไก่แม่
เออเออเออ
ค่อยละพาลูกค่อยละพาลูกพาหลานเฮ็ดบ่อยากป้า
มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง
เออเขาลูกเขาหลานเห็ด
แม่นแหละป้าเห็นยัง
มูลลูกมูลผัว
เนี่ยระว่างสายกับหมู่อย่างนี้จังว่าโอ้เด้
นี่มันอยู่นี่ไปอะมันขึ้นฮอดข่อยมันว่างน่ะ
เออก็ได้หลายปานนี้ป้อได้หมวกไงเด้อพี่น้อง
นี่ห่านี่ฮะ
อ่ะไปข้าวเดียวหนึ่ง
ไปข้าวเดียว
บ่โทรหากูเลยได้มึงนี่เนาะ
เอาหมู่เฮ็ดน้ำ
แกงไม่ไหล
อ้าวมันบ่มีเวลาโทรเนาะ
อืม
จะได้โทรหาดูเพราะว่าอยากขอเงินได้อเพราะว่า
อืม
เออข่อยนี่เราสิคอมันมันเฮ็ดเวียกข่อยบ่ได้เฮ็ดเวียกเออข่อยบ่เออ
ให้บ่ลูกกูเว้าให้กูค่ะ
อัน เอาพี่น้องป้าได้หลายเติมแล้วแม่เนาะ
อีตุ้ยว่าว่าคันโทรหาแลโทรหาดูอยากได้เงินล้านเนาะว่ะ
หลายเติม
เออก็อยากได้แน่นะ
เบิ่งดูหาเห็ด
ก็เว้าแล้วก็อยากได้นะและเงินเนาะใครสิ
เอาอันนั้นมาแล้ว
เดี๋ยวจะได้ปอกแก่ลายนะไม่มันเจ็บกระเพาะ
บ่ได้แก่บ่ได้แก่
ปอกอันนั้นแล้วแล้วก็
เออ
บ่ได้แก่พอดีเอา
เอาเอาใบมันออกนั่นใบมันลงนั่น
เอาอันนั้นทุบทุบทุบ
ไปมาช้าสักแกง
อืม อันอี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 ตุ้ยนะคะ
แกงใส่ผักกระแยงเด้อ
ตัดทิ้ง
ป้า
มัน
เพราะผักกระ
กับพัว
อันนั้น
แยงก็งามๆตัวเนาะ
แล้วบาสุพิษกับพัวก็ถึกหนึ่งน้องเมื่อยน้ำมันเด้
ใคร
แกโอ้โห
อีตุ้ยนะลูกไปเท่าโคตรนั่นเด็
เออ โอ้ย มันได้ผัวใหม่ไหน
บ่ได้พัวใหม่อะป้าแล้วหอบนี้แล้ว
เอา
หอบนี้กับพัวแล้วบอกพัวอย่ามายุ่งวุ่นวายกับกูกูอยากอยู่ผู้เดียวมันวะ
อ่ะมันเอาผัวเฒ่าเหรอวะ
บ่ได้พัวเฒ่ามาแต่ใส่
เออว่าเฒ่าอะไรวะเฒ่า
เนี่ย โอเคเนาะ
โคราชนี่อยู่โคราช
อ่า
ครับ
บ่เฒ่าบ่เฒ่า
โอเคเด้อพี่น้อง มาดินเที่ยงนามื้อนี้บาย
ครับ